เริ่มเลย เข้าเรื่องนิดนึงเมื่อกี้นี้ถามสองนักแสดงไปละเรื่องนี้เขาบอกว่าพี่จ่อยคือบทพี่จ่อยจริงๆแล้วคือมันสวิสวาสมันเอม
เดือดมัน มันโหดมาก
เขาบอกว่าบทเขาไม่เท่าพี่จ่อยกับจูเน่แน่นอนในเรื่อง เออ
มัน โอ้ไม่รู้จะพูดยังไงโดยที่แบบ
ไม่ spoil
ไม่ spoil นะ คือ เอาเป็นว่าหนังเรื่องนี้มันไม่มีใคร innocent อ่ะ
อ่า
ไม่มีใครดีอย่าไปตีความว่าแบบ
มันจะใส่แบบ
ไอ้นี่คือผู้ร้ายไอ้นี่คือพระเอกอะไรมันไม่ใช่
อ่า
way นั้น มันเป็น dynamic แปลกๆของ 3 คนนี้ ซึ่ง ของดิดเองเนี่ยตัวละครผมอาจจะเล่าเป็นแบบ exterior แล้วกัน ก็คือ ก็เป็นผู้ชาย smart คนหนึ่งดูเนี้ยบ ใช้ชีวิตแบบเนียบๆเป็นคนอบอุ่น เป็นหมอศัลยกรรม
อืม
ก็เป็นคนมี skill เป็นคนเก่งใช่ไหมฮะ แต่ว่าลึกๆเขาเป็นยังไงเนี่ยก็มันคือประเด็นในหนัง
มันคือ detail อ๋อ
ซึ่ง ในตัวหนังเนี่ยมันจะเห็นเหมือนกับ ความสัมพันธ์ที่มันดูอบอุ่น แต่ลึกไปกว่านั้นเนี่ยมันมีอะไรที่มันแฝงอยู่
อืม
แล้วมันไม่ใช่แค่ ฝั่งเรามันคือทุกคนอ่ะคือทุกคนอ่ะมันค่อยๆ
ไม่ใช่แค่พี่จอยคนเดียวอ่า
พอมันแบบเริ่มเผยเนี่ย ทุกคนไม่ได้เป็นอย่างที่คิด
อืม
อันนี้เป็นสิ่งที่เราได้ประมาณนี้แล้วกันคือเล่ากว่านี้ผมว่ามันยากแล้ว
อ่าอ่า
ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่พี่รับหนัง thriller ระทึกขวัญเป็นแฟนก็โอ้โห
ครับ
อยากที่จะเห็นพี่เล่นแนวนี้อีก
ก็ ครับ
รู้สึกยังไงบ้างที่แบบว่าเหมือนพอพูดถึง
<laughs>
thriller ก็ อยากที่จะเห็นพี่อนันดาเล่นแนวนี้ แล้ววันนี้พี่ก็เลือกที่จะรับเล่นเรื่องนี้
คือเอาจริง ๆ ผมอ่ะไม่ได้มองจาก จองของหนังเลยอ่ะผมพูดตรงๆว่าเหตุผลที่เรารับเรื่องนี้คือตัวละครล้วนๆเลย ซึ่ง โชคดีอ่ะเพราะผมว่าช่วงปี2ปีนี้ผมเจอตัวละครแปลกๆเยอะ
อ่า
แล้วก็มันอาจจะด้วย ไม่อยากจะบอกว่าด้วยวัย <laughs> แต่ว่า มันเหมือนแบบ มันเหมือนเราอยู่ในวงการจนแบบไอ อะไรนะเหมือนคำว่าพระเอกมันไม่ค้ำคอแล้วไง
อ่า
มันก็เลยกลายเป็นว่าแบบ ตัวละครแปลกๆ ใหม่ ๆ เข้ามาเรื่อยๆ แล้วพอคนมันเริ่มเห็นแบบเฮ้ยพี่จ่อยเล่นแบบเพี้ยนๆได้อะไรเงี้ยก็มากันเรื่อยแล้วตอนนี้
อ่า เออหมายถึงบทใช่ไหมคะ
บท
<laughs> ใช่
เออ
เพี้ยนๆก็มาเยอะเหรอ
บทเพี้ยนๆมาเรื่อยๆเลยฮะแต่เราก็สนุกเพราะว่ามันเอาพูดจริง ๆ แบบ ตัวละครที่มันเป็นแบบ สิ่งที่เรียกว่าพระเอกเนี่ยมันมีกรอบที่มันแบบ มันบางทีทำให้เราแบบ ฉีกออกมาจากตรงนั้นยากอะไรเงี้ยแล้วบางทีเราก็แบบก็ยอมรับว่าแบบมันก็ ที่ผมบอกก่อนหน้านี้บางทีผมทำงานมันแบบเข้าโหมดแบบ autopilot อ่ะ มันรู้แบบเดินเข้าไปเดินเข้าเซตเป็น second nature แล้วต้องอย่างนี้อย่างนี้ต้องพูดจาประมาณนี้ต้องเล่นประมาณนี้อะไรเงี้ย
อ่า
เล่นเล่นเล่นไปกลับบ้านอะไรเงี้ยมันก็ ยอมรับมันก็มีช่วงที่มันแบบมันก็หมดไฟอยู่เหมือนกัน
อ่า
แล้วพอช่วงหลังนี้แบบเจอบทแบบมันๆเนี่ยมันก็แบบ มันก็กลับมาปลุกแบบ
อ่า
ความรู้สึกที่แบบ
มันใหม่
ไอ้มันแบบไอ้
อ่า
แบบมันมาจุดไฟในแบบ
อ่า
ในความครีเอทีฟความในความครีเอทีฟของเราอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ย
ในตัวเรา แสดงว่าจริงๆความหลากหลาย มันมีผลต่อ passion นักแสดงพี่จ่อยในมุมที่ทำงานมาเยอะๆประสบการณ์เยอะๆที่พี่จ่อยบอกหมดไฟไปแล้วแล้วบทนี้มันทำให้แบบ อยากกลับมา
คือมัน พูดว่าอะไรดีคือ เหมือนแบบ ตอนเรามองตัวละครใช่ไหมฮะคือ เราชอบความรู้สึกที่แบบ เราเนี่ยความรู้สึกเนี้ยที่นึกไม่ออกอะไม่รู้จะ
<laughs> มันตอบไม่ได้
คือมันแบบหลายตัวละครเรารู้ทันทีว่ามันคืออะไร
อืม
เรารู้ว่ามันคือใครมันคือเวอร์ชันไหนของตัวผมอะไรเงี้ยคือรู้ทันทีอันนี้คือแบบ
เดาไม่ได้เลย
คือใครก็ไม่รู้ <laughs> ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ผมแบบคือถ้าย้อนเวลากลับไปเนี่ยคงทำให้เราเครียด
อ่าอ่า
แต่ทุกวันนี้มันทำให้เราตื่นเต้น
อ๋อ
ตื่นเต้นแบบเฮ้ยอยากลอง อยากเข้าเวิร์กช็อปอยาก ลองอ่านบทกับนักแสดงคนอื่นอยากลองซ้อม
อ่า อ่า อ่า
แบบตื่นเต้นอยากเข้าเซต อยากทดลองอยากแบบ ดูซิว่ามันแบบตัวละครมันไปได้ไกลแค่ไหนอะไรเงี้ย คือความรู้สึกพวกนี้มันทำให้เราแบบมี passion กับการแบบ การไปทำงานนะฮะ
จุดไหนที่ทำให้พี่จ่อยก้าวออกจาก safe zone การเป็นพระเอกสู่การมาเล่นบทเพี้ยนๆเรื่อยๆไปเรื่อย
มันก็มาเรื่อยๆก็ตั้งแต่ไอ้ เนี่ยมันก็มีแบบไอ้พวกพัทยาฮีทพวกอะไรเงี้ยที่ไปเล่นแบบมาเฟียเพี้ยนๆบ้าๆอะไรเงี้ย ก็มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆตอนนี้ก็รู้สึกว่าแบบเรา happy ตอนเราเจอแบบบท
ท้าทาย
ที่มัน
แปลก
ไม่ใช่แค่ท้าทายแต่มันเป็นสิ่งที่มันใกล้ไกลตัวเราอะ
ค่ะ
ๆอ๋อ
นี่ก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่เล่นเล่นกับมิวมิวสุประสิทธิ์นะฮะ
อ่าอ่าอ่า
ยังไม่ได้ฉายอาจจะได้ฉายแบบช่วงปีนี้แหละ
ใกล้ๆกัน
อ่า
อันนั้นก็โคตรไม่แบบไม่
ก็ฉีกเลย
แบบฉีกเหมือนกันอันนั้น
ก็ไม่เหมือนเรื่องนี้ต่าง
คือคนละแนวคนละจองคนละแบบ
คนละแนว อ่ะ
มันก็สนุกดีฮะ
พี่จอยเลยแอบถามนิดนึงคือนักแสดงรุ่นใหม่ๆอยากทำงานกับพี่จอยเยอะมากเมื่อกี้จูเน่ก็บอกรับเรื่องนี้ส่วนหนึ่งเพราะพี่จอยเล่น
อ๋ออ่า
ใช่
ถ้าอย่างนี้เราต้องไงเราต้องไปแบบไปแบ่งค่าตัว
เราเป็นเหมือนแรงบันดาลใจ
อ่าไม่ <laughs> เหมือนเป็นแบบว่าเครื่องการันตีว่าถ้าเรื่องไหนพี่จ่อยเล่นเรื่องนั้นมันต้องแบบ
เขาต้องคิดค่าคอมปะเนี่ย ต้องปัง
มันต้องมีอะไร เออ
มัน ผมว่า ไอการแสดงอ่ะคือส่วนหนึ่งของศาสตร์การแสดงมันคือ partner ใช่ไหม
ค่ะ อืม
คือเราจะดีคนเดียวไม่ได้
ค่ะ
เราไม่ได้แสดงคนเดียวคือเราต้องมี partner ที่ดีแล้วก็ผม รู้สึกว่าแบบ มันอาจจะในประเด็นนั้นอ่ะคือเราเป็นคนที่แบบ มาจาก เรียกอะไรครูการแสดงที่แบบ ค่อนข้างแบบ เข้มงวดเข้มข้นมาก หม่อมน้อยนะอาจารย์ก็เสียไป2 ปีแล้ว3 ปีแล้ว คือ แกแบบ สอนแบบนักแสดงของหม่อมเนี่ยโดนสอนมาแบบเคี่ยวมาก แล้วก็ผมรู้สึกว่าแบบมันอาจจะเป็นตรงเนี้ยที่แบบ มันเป็นแบบ energy ในฉากที่แบบ ทำให้แบบคนอยากทำงานร่วมกันนะฮะคือ
อืม ก็
บางทีเรายอมรับเราอาจจะเจอคนที่ มอง อย่าพูดให้ไม่ไปกระทบใครมาก <laughs> มองเป็นแค่ผลใช่ไหมแบบฉันมาเพื่อแบบได้ผลอย่างนี้
อ่า อ่า
ไม่ได้นึกถึงแบบไอ
ระหว่าง
การเดินทางของไอตัวละครหรือการแสดงอะไรเงี้ยแล้วผมว่าแบบพอมันนักแสดงคนอื่นที่มันมี
ทางทำงาน
passion ตรงนี้แล้วมันมาเจอคนที่มีเคมีตรงนี้ซึ่งผมยอมรับผมเป็นคนอินกับการแสดงมากผมกับเอมก็เมาส์คุยกันเรื่องพวกนี้แบบเรื่องหนังเรื่องการแสดงแบบคุยกันได้แบบเป็นชั่วโมงชั่วโมงอะไรเงี้ย แล้วผมรู้สึกว่าอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่มันทำให้แบบเราค่อนข้างแบบ happy ที่จะร่วมงานกัน
อยากทำงาน
ครับ
ก็เรียกว่าการทำงานกับคนต่าง
ก็
gen มันก็ยังทำให้พี่รู้สึกว่ามัน
แลกเปลี่ยน
แลกเปลี่ยนแต่
ครับ
คนทำงานกับคนต่าง gen มันให้ความรู้สึกยังไงกับพี่บ้าง
คืออย่างเอมอ่ะผมเคย เล่นขุนพันธ์มาด้วยแล้วใช่ป่ะก็คือตั้งแต่ตอนนั้นก็ค่อนข้างแบบ เข้าใจน้องเขาแล้วเขาแบบก็ เอาพูดตรงๆคือแบบเอมทำให้เรา happy มากทำให้เราแบบ ยังมีศรัทธากับนักแสดงในวงการเพราะว่าเขาเป็นแบบนักแสดงจริงๆ เป็นคนที่มี passion กับงานตัวเองเป็นคนที่ศึกษาจริง รู้จริง
รู้ลึก
และ เราเจอคนอย่างนี้เรา happy มากเพราะเหมือนแบบได้เจอคนเหมือนแบบ คล้ายๆกันอะ
อ่าคุยภาษาเดียวกัน
คุยกันรู้เรื่องคุยกันภาษาเดียวกันอะก็เลยแบบเราก็รู้สึกว่าแบบ
อ่า
happy ที่มันยังมีคนที่แบบ มี passion อย่างนี้เพราะว่า อ่ะพูดพยายามไม่กระทบคนอื่นอีกนะ คือเราต้องยอมรับว่าสมัยเนี้ยคือวิธีการ
ทำงาน
เสพสื่อของคนรุ่นใหม่เนี่ย
อ่า
คือมันสั้นลงเรื่อยๆ ถ้าสังเกตนะคือเรามี
อ่า
IG เรามี TikTok เรามีอะไรทุกทุกทุกอย่างมันไปแบบโฟกัสเรื่องของตัวตนของเราเอง มันไม่ค่อยไปโฟกัสเรื่องของ
งาน
ไปโฟกัสเรื่องของ craft
อ่า
ของงาน craft ของการแสดงอะไรเงี้ย มันก็เลยแล้วก็ไม่ผิดนะ หมายถึงว่าก็ยุคใครยุคมันใช่ไหมยุคนี้มันก็คือมันเสพสื่ออย่างนั้นใช่ไหมฮะมันก็เลยเจอแบบพวกคนที่แบบ อย่างเอมหรืออย่างจูเน่เองเนี่ยที่มันมี interest ในแบบ ใน craft จริงๆเฮ้ยเราภูมิใจในพวกเขามาก
อืม
แล้วก็พอเราเข้าเวิร์กช็อปเราไปร่วมงานกับเขาเรารู้สึกแบบ
happy
happy มาก
เพราะเขามี
ในฐานะรุ่นพี่คนหนึ่งเราก็แบบ happy มากคือแบบ ถ้าวงการนี้อยู่ในมือของแบบคนแบบพวกคุณเนี้ยคือแบบรอดแล้วล่ะ
ของเด็กรุ่นนี้
ครับแต่
เป็นความหวัง ของอนาคต
ใช่ใช่คือดีเลยเพราะว่า เราเองก็อย่างที่บอกไงผมไม่ชอบความรู้สึกที่เราแบบเริ่มชะล่าใจกับงาน เริ่มไม่แคร์งานอะไรเงี้ยพอเราไปเจอแบบน้องๆที่เขาแบบ dedicate กับงานจริงๆเนี่ยมันก็ทำให้เราแบบ เฮ้ยเราแบบ
มีไฟ
เราอย่าเราแพ้เขาไม่ได้นะ
ค่ะ
<laughs> คือเราก็แบบมันก็ทำให้เราแบบมีไฟเราก็ต้องแบบเฮ้ยเราต้อง push ตัวเองด้วยเพราะพวกเขาแบบเขาทำการบ้านอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยเราก็แบบ
เพราะเขาเก่งมาก
คือมันไม่ใช่ คือ dynamic ของนักแสดงที่ดีมันไม่ใช่แค่ว่าแบบ อ๋อคนนี้มีประสบการณ์เยอะกว่า คนนี้มีน้อยกว่า มันคือ dedication ที่เรามีกับงานมากกว่า
อ่ะขอถามอีกเรื่องล่าสุดครบรอบแต่งงานครบรอบ
อีกหนึ่งเรื่องราว
2 ปี
ใช่
ครับ
เป็นไงบ้างฮะ
หวานมากเลยค่ะ
ครับ ก็กลับไปที่เดิมฮะ ที่เดิมที่เคยจัดงานฮะ
ทำไมเลือกที่เดิม
คิดอะไรไม่ออก <laughs> มันง่ายสุด
เออ
ไม่แล้วที่ทับแขกอะเป็น ทางรีสอร์ทเองก็เพื่อนเป็นเจ้าของ แล้วก็เราก็ได้เรามีจัดงานในกรุงเทพใช่ไหมฮะแล้วก็ เราก็อีก ถัดไปจากงานกรุงเทพ2-3 วันเราก็ไปจัดที่กระบี่ แล้วก็ที่กระบี่มัน
อืม
วันนั้นที่เราเลือกวันนั้นนะคือเป็นเหมือนแบบ ครบรอบของ วันที่เรา agree กันว่านี่คือวันที่เราเริ่มคบกัน
อืม
มันก็เลยเป็นว
วันนั้นั
นแต่งด้วยวันครบรอบด้วย
ครบรอบด้วย
แล้วก็ คือ มันก็ดูสิ้นคิดนะที่กลับไปที่เดิมเพราะเราก็ปีที่แล้วเราก็กลับไปที่นั่น
ก็ว่าที่นี่
แต่มันแบบ กลับไปแล้วมันรู้สึกมันแบบ
มันเป็นความทรง
มัน
fulfill เนาะ
meaningful อ่ะมันยังแบบ มันมีความหมายต่อเราทั้งคู่ มันก็เลยรู้สึกว่าแบบ ก็แบบ กลับมาที่เดิมมันก็ไม่ผิดอะไรมันก็เราก็รู้สึกว่าแบบ
มัน
มันแบบมัน fulfill แล้วมันยังแบบ ไปแล้วรู้สึกดีอ่ะไม่รู้จะพูดยังไง
เออเห็นว่าทำเซอร์ไพรส์
แต่ว่าแบบว่า
ใหญ่กว่าเดิมด้วยป่ะฮะ
คุณนัทเขาก็ happy มา
<laughs> ไม่
เออคุณนัทเขาดู
ก
ไม่
happy มากเขาถ่ายรูปลง
ข้ อดีของที่ทับแขกเนี่ยคือเรารู้จักเจ้าของแล้วเจ้าของเขา
อ่า
ก็ช่วยตลอดอะ <laughs> แล้วก็ยกหูเฮ้ยแจนแจนกูคิดอะไรไม่ออกคิดอะไรไม่ออกเฮ้ยช่วย
<laughs> อ๋อเหรอ
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย แล้วทางคุณแฟนก็ทำเหมือนกันนะฮัลโหลแจนแจนเธอเธอช่วยฉันหน่อย
เออ เอา
อ๋อคือเราวางแผนชนกันเหรอ
เราจะทำอะไรให้พี่จ่อยดีอะไรเงี้ย
เออ
แสดงว่าการจะเซอร์ไพรส์กันและกันมันก็คือสร้ ความกดดันเป็นโจทย์ที่ยากเหมือนกันใช่ไหมพี่
เออ
ไม่แต่เอาจริง ๆ มันก็มีความกดดันนั่นแหละตามปกติเพราะเราก็แบบ ปีทุกปีเราก็อยากจะให้มันมากขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่าเอาจริง
อยากให้มัน อยากให้มัน
ๆ ลึกๆมันไม่ได้สำคัญหรอก
อ่า
คือสำคัญเราอยู่ด้วยกันแค่นั้น ก็พอละ บางทีสิ่งเล็กๆน้อยๆเนี่ยอาจจะกลายเป็นแบบมีคุณค่ามากกว่าอะไรเงี้ยดอกไม้อะไรเงี้ยแค่นี้ก็เพียงพออะไรเงี้ย แต่
ถ้าเห็นเขายิ้มก็คือ
ใช่ใช่ก็คือมันคือแบบ
ที่สุดแล้ว
มันไม่ใช่แค่เรื่องของแบบ เราจัด แบบ anniversary ยังไงจัด decorate ยังไงนั้นมันเป็นแบบปรุงแต่งปรุงแต่งเฉยๆอะไรเงี้ยจริง ๆ มันก็คือแบบเรื่องของแบบความรู้สึกที่เรามีต่อกันอะไรเงี้ยมันก็พอ กลับไปที่เดิมไป แล้วมันก็คือวันพิเศษของเรา มันก็แค่แบบทำ remind ว่าแบบเฮ้ยเราได้มี dedication ต่อกันแล้วกัน แล้วเราก็มีแบบสัญญาต่อกันแล้วกันว่าเรา จะแบบ อยู่ แบบดูแลกันตลอดไปอะไรเงี้ยก็แค่นั้น มันก็เป็นเหมือน reminder ในสิ่งที่เรารู้กันอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อ่าอ่าหลายคนก่อนหน้านี้พี่จอยบอกว่ากดดันเรื่องลูกตอนนี้กดดันอยู่ไหม
ไม่นะ ตอนนี้กดดันเรื่องบ้านอย่างเดียว
เอาเรื่องบ้าน
เออบ้านไม่เสร็จ
อีกส่วนหนึ่งที่ไปกระบี่ปีเนี้ยเพราะว่า
เออ
ปวดหัวเรื่องบ้านขี้เกียจคิดแล้วไป
เออ
เออ
กระบี่นี่แหละง่ายดี
เอ
ตอนนี้กี่ปีแล้วฮะที่
อ บ้านที่ทำ
สองสอง
สอง
2 ปี
ก็ late ประมาณ2 ปีฮะ
ก็ยังไม่เสร็จยัง
กำลังย้ายเข้าละ
อ๋อ
กำลังย้ายเข้านี่ก็คืออยู่ในช่วงเริ่มย้ายเข้า ดูเรื่องเรียกว่าอะไรดูพวก
อ๋อ
defect พวกอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่า
ไปลองนอนหรือยังครับ
นอนแล้วนอนแล้วนอนแล้ว
เอาแล้วคือตอนนี้เข้าไปอยู่
นี่ก็มาจากบ้านนี่ก็มาจากบ้านใหม่
อ๋อ
อ๋อ
ครับก็
แต่ตอนนี้
เข้าไปอยู่เรียบร้อย
เหลืออะไรที่แบบเรา
เออ
มัน defect อะฮะปกติบ้านมันพื้นที่มันเยอะ
บอกว่าเราไม่เสร็จ
รายละเอียดมันเยอะ
เออ
แล้วผมก็โรคจิตแบบ
เติมนู่นเติม
detail
เป็นคนแบบ
นี่
ชอบ detail
เออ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 
แบบเป็นคนชอบออกแบบด้วยไง
เออ
แล้วก็หลายอย่างที่เราทำมันก็ไม่ได้มีเป็นมาตรฐาน เลยแบบบางทีแบบพวกของอุปกรณ์หรือเทคนิคการก่อสร้างมันแบบ unique ต่อตัวเราอะมันก็เลยแบบ
อืม
มันก็แบบ
ก็คือมันยากขึ้นเพราะเราเอง
detail มันใช่
มันยากเพราะ
ไม่
เยอะเยอะ
เราเองพี่จอย
ไม่ใช่ผู้รับเหมาเนาะผู้เรา
กูนี่แหละเยอะกูนี่แหละ ผู้รับเหมาแบบกุมขมับตลอดโอ้
เออ
คุณจ่อยเอาอีกแล้วเนี่ย
เออ
จะประดิษฐ์อะไรอีกวะเนี่ยอย่างเงี้ยแต่สนุกเราสนุกมากแต่ก็ยอมรับว่าแบบ
เออ
สร้างบ้านมันผมว่าหลาย แบบใครก็ตามที่เคยทำบ้าน
ค่ะ
ในประเทศไทยน่าจะเข้าใจผมดีฮะมันอุปสรรคเยอะจริงฮะ
ค่ะ เบ็ดเสร็จแล้วงบรวม
แล้วก็งบไม่เคย
ไม่เคยอยู่กับที่
บานปลายไปเยอะไหมคะ
เฮ้ย บานไปเรื่อย
หลักสิบ
เออ 50
ไม่ไม่ไม่
เกินแล้วว่า
50 แล้วพี่จอย
บ้าไม่ไม่แบบบ้า มันเอาเป็นว่ามันบานเท่าหนึ่งอะ
เอาหนึ่ง จากตอนแรกเท่าไหร่
จากที่อย่ารู้เลย ผมลืมไปละลืมไปจากสมองละ
<laughs> วางไว้30 60
คือผมปล่อยวางไป มัน
เน้นจ่ายอีกทีไม่ได้คำนวณใช่ไหมตอนนี้
แบบนานแล้ว แต่ตอนนี้มันแบบมันช่วงสุดท้ายละ
อ่า
แต่ช่วงสุดท้ายก็โหดนะตอนที่กำลังเข้าบ้านเนี่ยโหค่าใช้จ่ายแบบผุดมาหมดเลยนะ
เออ แต่
เออ
ต้องซื้อนู่นซื้อนี่ซื้ออะไรก็ไม่รู้แต่ไม่หมดเลยแบบ เจอวันๆเจอแต่บิลนะ
เออ ก็เนี่ยรอพี่จอยเข้าไปอยู่สักพักแล้วก็มีน้องละ
ก็เรื่องน้องก็ เคลียร์กันแล้วอ่ะก็เอาเป็นว่าแบบจากที่เราเคยคุยกันว่าไม่ได้ซีเรียส
ค่ะ
ไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องมี
เมื่อไหร่
ตอนนี้ก็กลายเป็นว่าโอเค
จะมี
ทั้งเราทั้งครอบครัวเราก็เคลียร์กันแล้วว่า
จะมี
ก็ลองดู
อ่า
ลองดูแล้วก็เมื่อเข้าบ้านใหม่เราก็เคลียร์กันแล้วว่า พอเราย้ายของเข้าบ้านใหม่นี่ก็เป็น เรียกว่าอะไรเป็น
step ต่อไป
phase ต่อไป step ต่อไปของชีวิตคู่ฮะ
ชีวิตแล้วก็ชีวิตครอบครัว
ครับ ครับครับก็เป็น
อ่า
next step ฮะ
โอเค
ครับ
ขอบคุณนะคะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่จอยขอบคุณนะคะ
พี่จอยขอภาพนิ่งกล้องนี้นะคะ
ครับ
โอเค
พี่จอย นี่นะคะพี่จอย
แต่นะคะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
ตรงนี้นะคะหนึ่งสอง ค่ะเสียง
ได้